พลกฤตทองสมุทรนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Risk Management and Insurance ก็นั่นหมายความว่า เราจะบริหารความเสี่ยงเกี่ยวกับการประกันชีวิตเนี่ยครับ ให้มันมีประสิทธิภาพได้ยังไงนะครับในโลกของเรานี่นะครับมันก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับ เราจะจัดการความเสี่ยงนั้นได้ยังไงถ้ามันเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะจัดการกับมันได้ยังไง ด้วยความในโลกที่ไม่แน่นอนเนี่ยครับผมจะเขียนรายละเอียดอย่างนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่า เรา ซื้อประกันชีวิตสักเล่มหนึ่งนะครับ ที่ทุนประกัน1 ล้านบาท นะครับอันนี้1 ล้านบาทนะครับ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยประกันมันก็จะจ่ายยาวๆนะครับ จ่ายยาวก็คือผมยกตัวอย่างเช่น นะครับผมก็เขียนไป นะครับ25 ปี ปีแรกปีที่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อันนี้มันยาวไปเรื่อยๆนะครับ ถึง25 ปี นะครับในประกันชีวิตของเราเนี่ยนะครับ ที่ทุนประกันที่1 ล้านบาทเนี่ยเบี้ยประกันมันจะอยู่ที่ 81,500 บาท นะครับต่อปีนะครับทุนประกัน1 ล้านบาทแล้วก็ ระหว่างปีเนี่ยมันก็จะคืน 1% นะครับก็คือคืน 10,000 บาททุกปี นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับจน หลังปีที่1สิ้นปีที่1นะครับคือ1 บาทไปจนถึงปีที่24นะครับ 10,000 บาท นะครับแล้วก็ครบสัญญาเนี่ยมันจะได้ 121% นะครับมันก็คือทั้งหมดเนี่ย 1,210,000นี่นะครับ 10,000 บาทนะครับ รวมกับทั้งหมดเนี่ยที่คืนมาแล้ว 10,000 บาทเนี่ยทั้งหมด23 ครั้งนะครับสิ้นปีที่1นะครับจนถึงปีที่23นะครับ คืน23 ครั้งรวมกันทั้งหมดเนี่ยมันทั้งหมดก็คือ 1,440,000 นะครับบาท อันนี้ก็คือเรื่องปกตินะครับสำหรับการประกันนะครับซึ่ง ถามว่าเงินตรงนี้ได้เยอะไหมคำตอบคือไม่ได้เยอะแต่วันนี้ที่ผมจะมาคุยเนี่ยไม่ได้เรื่องของตรงนี้นะครับแต่เรื่องของบริหารความเสี่ยง นะครับสมมุติว่าเราจ่ายเบี้ยไปทั้งหมดเนี่ย10 ปีนะครับผมยกตัวอย่างที่10 ปี นะครับ10 ปีเนี่ยมันก็คือเบี้ยเราเห็นง่ายๆนะครับ10 ปี 8เนี่ยครับทั้งหมดก็คือ 815,000 บาทนะครับ ทีนี้ถามว่าอะไรขึ้น โดยธรรมชาติของเราเนี่ยบางทีคนก็มีภาระ นะครับอาจจะซื้อบ้าน นะครับหลังละ10 ล้านผมยกตัวอย่างนะครับ หรือมีการมีภาระอะไรหลายๆอย่างนะครับ อาจจะเป็นรถหรือก็ สิ่งที่เราซื้อไว้แล้วต้องผ่อนนะครับทีนี้เราก็มองว่า คือตอนที่เราทำเนี่ยรายได้เรายังไม่เยอะนะครับณวันนั้นที่เราทำสมมุติว่าทำ1 ล้านบาท เรารู้สึกว่าเรายัง เงินยังไม่คล่องนะครับ การบริหารความเสี่ยงโดยการซื้อประกันก็เป็นวิธีการที่ดีนะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของเราเนี่ยในอนาคตเนี่ยเงินเดือนก็จะมากขึ้น ผมมีลูกค้าเนี่ยทำมา30 ปี ลูกค้าบางคนบอกว่าที่ ดิฉันซื้อตอนแรกเนี่ย ดิฉันเงินเดือนนิดเดียวนะครับ ก็เลยคิดว่ามันมีภาระก็เลยต้องซื้อเอาไว้เผื่อยามฉุกเฉินนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับเบี้ยประกันที่ 81,500 บาทสมมุติว่าเราจ่ายไป10 ปีเบี้ยประกันมันอยู่ที่ 815,000 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดเรายกเลิกตอน10 ปีแล้วเราได้เงินเท่าไหร่นะครับมันได้อยู่ที่ 598,000 นะครับ 598,000 เนี่ย ก็คือเรายกเลิกตอนเนี้ยที่เนี้ยได้เท่านี้ นะครับ เนี่ยได้เท่านี้ส่วนต่างของมันอยู่ก็คือ นะครับเอาตรงนี้กับตรงนี้มาลบกันนะครับมันจะได้อยู่ 217,000 นะครับ 217,000 277,000 เนี่ยเรามาเฉลี่ยกัน10 ปีนะครับเฉลี่ยกัน10 ปีก็อยู่ที่ 21,700 นะครับการบริหารความเสี่ยงของเราเนี่ยโดยการใช้ เงิน 21,700 บาทแลกกับความเสี่ยงที่1 ล้านบาทนะครับถ้าเกิดคุณมีรถยนต์คันหนึ่งนะครับราคาประมาณสัก 1,200,000 บาทเบี้ยประกันใกล้ๆกันเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า risk management and insurance นี่มันเกี่ยวกันยังไงก็หมายถึงว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดซื้อประกันไปบอกว่าเอ้ยซื้อประกันไปแล้วเนี่ยไม่คุ้มเลย นะครับซื้อประกันแล้วมันหายไปเลยเนี่ยผมเวนคืนมา10 ปีผมขาดทุนนะครับแต่ว่าลูกค้าลืมมองไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยการที่รับเงินของคุณมาเพียง 21,700 บาทเนี่ยแล้วรับความคุ้มครองคุณถึง1 ล้านบาทถ้าถามคุณว่าสมมุติคุณเป็นโต๊ะแชร์นะครับผมมองง่ายๆคุณโต๊ะเป็นโต๊ะแชร์นะครับคุณวางเงิน10 คนเนี่ยด้วยเงิน 21,700 บาทถ้าเกิดมีอะไรปัญหาอะไรขึ้นมาคุณจ่าย1 ล้านบาทผมว่าก็คงจะไม่เอานะคือมันก็มีความเสี่ยงมากแต่ที่บริษัทประกันทำได้เพราะบริษัทประกันกับลูกค้าเป็นล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนของ 21,700 เนี่ย แลกความเสี่ยง1 ล้านบาทเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสนใจสำหรับคนที่ มีภาระนะครับมีความห่วงนะครับในครอบครัวเช่นอย่างที่ผมบอกว่าผ่อนบ้านผ่อนอะไรไม่รู้บางทีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ยุคของเราเนี่ยปี 2021 เนี่ย คนก็ผ่อนกันทั้งนั้นอ่ะแม้แต่มือถือยังผ่อน 0% 10 เดือนเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้ว การซื้อประกันเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะไปมองว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับมันดูเหมือนไม่คุ้มทางด้านการเงินแต่เรื่องของความเสี่ยงแล้วเนี่ย ที่1 ล้านบาทแต่จ่ายแค่ 21,700 บาทมันถูกสุดๆเลยครับผมถามว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ สำหรับคนที่ อาจจะ ไม่เข้าใจถึงอีกมุมหนึ่งของการประกันว่าเราประกันความเสี่ยงซึ่ง สามารถที่จะคาดการณ์ได้ไงว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยเรามีวิธีที่จะ แก้ปัญหาตรงนั้นได้อย่างไงนะครับวันนี้ก็ขออำลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ